สวัสดีทุกคนนะครับพบกันเช่นเคยกับผมแมนโกศินทร์ครับวันนี้เจอกันที่เพจวงในไทยลีกแล้วก็ไลน์แอดตัวใหม่นะครับ @go888 นะครับวันนี้ฟุตบอลไทยลีกมีเตะกันอีก4คู่นะฮะซึ่งก็เมื่อวานนี้1คู่ที่แข่งขันกันไปวิเคราะห์กันไว้ก็ตอนแรกว่าเชียงรายน่าจะมีแต้มปรากฏว่าเอา3แต้มเลยนะครับด้วยความสามารถเฉพาะตัวของบิโรซีมานะครับยิงคนเดียวแฮตทริกเลยนะครับมีจุดโทษไป1ลูกด้วยนะลูกสุดท้ายยิงสวยลูกแรกก็ยิงสวยมากนะครับก็เป็นการแพ้ในซีซั่นนี้นัดแรกของชลบุรี FC นะครับ ถือเป็นเกมที่สนุกมากนะฮะเล่นกันได้ดุดันเล่นกันได้มันมากส่วนวันนี้เนี่ย4คู่ผมขอเลือกมาวิเคราะห์สัก3คู่ก็แล้วกันนะครับ ก็คู่ที่อยากจะพูดถึงก่อนเลยก็คือศึก เรียกว่าเป็นศึกศักดิ์ศรีครับระหว่างท่าเรือนะครับเมืองทองเจอกับการท่าเรือนะครับตอนนี้เล่นที่แพทสเตเดียมนะเล่นที่บ้านของการท่าเรือซึ่งก่อนเกมเนี่ยผมก็ได้คุยกับนักบอลของท่าเรือซึ่งก็บอกว่านัดนี้ไม่มีทางเลือกอื่นต้อง3แต้มเท่านั้นเพื่อที่จะลุ้นแชมป์ให้ได้เพราะว่านัดที่แล้วเนี่ยบุกไปแพ้สุพรรณบุรีมา 1-2 นะครับด้วยความที่ตัวผู้เล่นเหลือ10คนเร็วตั้งแต่ครึ่งแรกใบแดงของจตุรพัฒน์สัตย์ธรรมนะครับซึ่งนัดนี้ก็ทำให้จตุรพัฒน์ลงเล่นไม่ได้นะฮะติดโทษแบนโดยตรงก็น่าจะเป็นทางธิตธรอักษรศรีนะครับโชแปงที่น่าจะได้ออกสตาร์ทเป็นแบ็กซ้ายตัวจริง ว่ากันถึงการจัดทีมนะฮะในการจัดทีมของ ท่าเรือของทางโค้ชโอ่งดุสิตเฉลิมแสนนะครับก็ตัวหลักก็ยังอยู่กันครบนะครับรายอื่นเนี่ยตัว key man อย่างพวกเซโก โซเลสนะฮะหรือว่าจะเป็นเนสันโบนิยาประกรณ์เปรมพักบดินทร์ผาลานะฮะโกซุนกีศิวกรจักขุประสาท เดวิดโรเชล่าก็ลงเล่นได้ครบเลยนะครับแบ็คขวาก็ยังคงใช้ฟิลิปโรเลอร์เหมือนเดิมประตูก็ยังเป็นเจ้าบอลวรวุฒิศรีสุภานะครับที่ฟอร์มถือว่าเหนียวแน่นมาต่อเนื่องส่วนฝั่งของเมืองทองครับนัดนี้ก็คงไม่มีการเปลี่ยนแปลงทีมอะไรมากมายนะครับนักเตะ squad ค่อนข้างจะ มี ตัวเลือกเยอะอยู่นะถึงแม้จะดูว่าเป็นดาวรุ่งซะเยอะก็ตามนะครับก็ประตูก็ยังคงใช้ สมพรยศนะฮะต้องดูใจทางมาริโอยูรอฟสกี้ครับว่าจะเปลี่ยนมาใช้พีรพงษ์เรือนนินบ้างหรือเปล่าแต่ก็สมพรยศก็ไม่ได้มีอะไรผิดพลาดนะครับแนวรับก็เป็นชาติชายแสงดาวยืนคู่กับลูคัสโพชาเหมือนเดิมนะฮะแบ็กซ้ายแบ็กขวาเนี่ยเปลี่ยนแปลงได้เยอะแยะเลยนะครับวัฒนากรสวัสดิ์ละครสุพรเป็นนกาตาโพหรือจะเป็นบุญทวีก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับก็มีหลายคนแนวแดนกลางเนี่ยนะฮะก็จะใช้วีรเทพป้อมพันธ์เป็นตัวคุมเกมนะครับจะเล่นกับธีรพลยอเย้ยแล้วก็มีสตอมิไซเยฟนะฮะวิลเลียมพ็อปอดิศักดิ์ไกรสอนนะครับแล้วก็อีกคนหนึ่งก็น่าจะต้องดูว่าเจสซี่เคอร์แรนจะออกสตาร์ทตัวจริงหรือเปล่าเพราะว่าลงมาเล่นแล้วถือว่าหวือหวาตลอดเลยนะครับคู่นี้อย่างที่บอกเป็นศึกศักดิ์ศรีครับคือต่างฝ่ายต่างเรียกว่ามี ความหลังมาต่อกันนะครับและนัดนี้ไม่มีแฟนบอลของทีมเยือนเข้าสนามนะฮะเขาตกลงกันว่า ถ้าเมืองทองเป็นเจ้าบ้านท่าเรือแฟนบอลจะไม่เข้านะฮะท่าเรือเป็นเจ้าบ้านก็ไม่ให้แฟนบอลเมืองทองเข้าเพื่อความปลอดภัยด้วยแล้วก็อาจจะเป็นเพื่อโควิดด้วย ผมว่าเกมเนี้ย ผมมองว่าเจ้าบ้านท่าเรือมีโอกาสดีกว่าอยู่นะครับเพราะว่าด้วยความที่เป็นเจ้าถิ่นแล้วก็อีกอย่างก็คือในจังหวะการเล่นดันกลางกับแนวรุกของท่าเรือเนี่ยเรื่องของลูกนิ่งเนี่ยค่อนข้างเชื่อมือได้เลยนะครับโดยเฉพาะทางการเตะของประกรณ์เปรมพักและก็เนลสันบุริยากับซิโกโซเลสก็ดูจะเริ่มเข้าขากันมากขึ้นเมืองทองเป็นทีมที่เล่นครอบครองบอล possession ดี การจบสกอร์ก็อยู่ที่แล้วแต่วันนะฮะวิลเลียมพ็อปแล้วที่แล้วนี่ก็โชว์ฟอร์มดีเหมา2แต่บางวันก็ฝืดเหมือนกันเพราะว่าบางทีตัวต่างชาติอย่างวิลเลียมพ็อปกับซาดอมิเซเยฟก็อาจจะเล่นด้วยกันเยอะไปอ่ะนะฮะแล้วอดิศักดิ์ไกรสอนแทบจะหายเลยผมเลยมองว่าเกมนี้ถ้าไม่เสมอกันนะท่าเรือ ที่มีภาษีดีกว่าหลายๆอย่างนะครับในบ้านด้วยอะไรด้วยแล้วก็ต้องการที่จะเก็บ3แต้มในบ้านไม่อย่างนั้นโอกาสลุ้นแชมป์คงจะหลุดลอยเนี่ยนัดนี้ผมว่าท่าเรือมีโอกาส3แต้มมากกว่านะครับ อ่ะมาดูคู่ต่อไปเลยนะครับโอ้คู่แรกก็ใช้เวลาไป4นาทีแล้วนะครับคู่ต่อไปไปดูกันที่เกมระหว่างบุรีรัมย์นะครับประจวบพีทีประจวบเจอกับบุรีรัมย์ ประจวบเนี่ยดีอย่างเลยก็คือโค้ชมาซามิทากิครับทำทีมได้ดีมากที่แล้วเนี่ยเหลือเชื่อเซอร์ไพรส์มากครับที่สามารถเก็บ3แต้มเต็มเหนือเชียงรายยูไนเต็ดได้นะครับโอ้โหถือว่าเป็นเกมที่เซอร์ไพรส์มากด้วยการยิงของอดิชาติเดนหมานคนเดียวแล้วตอนนี้เนี่ยอดิชาติเดนหมานได้เจอกับทีมเก่าก็คือบุรีรัมย์นะครับเพราะว่าประจวบเนี่ยยืมตัวมาจากบุรีรัมย์แล้วตอนนี้ก็คือเซ็นย้ายขาดมาแล้วนะครับที่แล้วเหมา2เลยนะตัวผู้เล่นอาจจะไม่ได้ซุปเปอร์สตาร์เลยครับสตาร์น้อยมากตันโอลาโฮวัชนะฮะ กลางเนี่ยใช้ประสิทธิ์จันทุมยืนนะครับในคนอื่นๆก็มีกองหน้าแหละนะครับที่ดูชื่อชั้นโอเคเลยก็คือวิลเลนโมต้ากับตาอัวไฟเรล่านะครับ ส่วนทางบุรีรัมย์นัดนี้ต้องจัดเต็มครับเพราะนัดที่แล้วแพ้แบงคอกมานะครับเขาไม่ยอมแพ้2นัดติดแน่สำหรับอเล็กซ์เดกามา ในการจัดทีมก็น่าจะมีการ rotation ผู้เล่นเหมือนเดิมนะครับแนวรับเนี่ยดีเกากับเลเบนสุกาล่าก็ยังลงเล่นเป็นตัวหลักนะครับเซนเตอร์อีกคนหนึ่งก็ต้องดูว่าพันษาเหมบุญหรือเปล่านะฮะส่วนทางซ้ายเนี่ย ผมว่านัดนี้ต้องเอาอีฟานดอเลาะลงนะครับแต่ก็ไม่แน่นะเพราะว่า อีฟานดอเลาะเตรียมจะต้องไปเล่นทีมชาติไทยชุดU23 ก็อาจจะเป็นปิยพลผานิชกุลหรืออาจจะเป็นที่ชุติพลทองแท้นะครับลงเล่นไปก่อนทางขวาก็เป็นเรเบดินนะครับกลางคู่ก็เป็นจักรพันธ์แก้วพรหม อาจจะเป็นตัวสำรองก่อนเพรดลชำรัศมียืนนะครับตัวจริงกับรัตนากรใหม่คามิก็แทบจะเดากันไม่ยากนะฮะแนวรุกก็หมุนอยู่ครับมีสุภโชคสารชาติมีสมาเอลโรซ่านะครับสุภชัยเจเด็ดน่าจะประมาณนี้แล้วค่อยส่งพวกสุพนัทกับไบคอนลงมาท้ายเกมจะกินรัตกูลอะไรพวกนี้นะฮะ ก็คู่นี้ผมก็ยังมองว่าประจวบ คือในเกมที่ชนะเชียงรายเนี่ยโอกาสยิงน้อยมากเลยนะฮะ ต่อบอลน้อยแต่ว่ายิงคมนั่นเองแต่เกมเนี้ยผมว่าบุรีรัมย์เขาจะรัดกุมมากกว่าเดิมนะครับเพราะว่าเขาจะไม่ยอมแพ้2เกมติดแล้วก็อีกอย่างคือเกมรุกมีตัวเลือกที่ค่อนข้างหลากหลายถ้าเจอทีมที่ไม่ ไม่ได้กดดันพวกเขามากๆนะฮะไม่ได้บุกแลกกันเนี่ยบุรีรัมย์จะได้เปรียบกว่าเยอะเลยนะครับในการที่จะค่อยๆค่อยๆบดค่อยๆกดไปนะครับแล้วก็ดูแลเสียทานซึ่งผมว่าสุดท้ายแล้วบุรีรัมย์จะบุกมาเก็บ3แต้มได้นะครับสัก1ประตูอีกคู่หนึ่งครับไปดูคู่สมุทรปราการนะฮะเจอกับเชียงใหม่ยูไนเต็ดคู่นี้ความสำคัญคือเป็นการกลับมาเจอทีมเก่าของโค้ชอั๋นสุรพงษ์คงเทพนะครับที่เคยคุมสมุทรปราการตั้งแต่สมัยพัทยาเจอกับทีมเก่าแล้วเชียงใหม่ยูไนเต็ดเนี่ยสถานการณ์คือถ้าเกิดไม่ชนะอีกก็น่าเป็นห่วงสถานการณ์เก้าอี้ของโค้ชอั๋นเหมือนกันนะครับส่วนทางปราการนะครับฟอร์มก็ล่าสุดเพิ่งจะพลาดมานะครับ ถือว่าแต่ต่อเนื่องโดยรวมก็ค่อนข้างดีนะครับสำหรับการคุมทีมของมาซาตะอิชิอินะครับแล้วก็กองหน้าอย่างเอเลียนโดรนี่ก็ ต้องเล่นคู่กับเจริญศักดิ์วงกรแล้วที่แล้วตัวส่งตัวสำรองลงครึ่งแรกแล้วก็ส่งตัวจริงลงครึ่งหลังที่เขาว่าพลาดเนี่ยจริงๆ ก็ยังทำได้ดีนะฮะไม่แพ้นะครับก็คือตีเสมอได้นะครับผมไม่พูดว่าพลาดได้ยังไงก็ตอนนี้ก็ยังอยู่ในหัวตารางแล้วก็มีโอกาสขึ้นจ่าฝูงด้วยถ้าเกิดชนะเกมนี้ได้ซึ่งก็มีโอกาสเลยเพราะว่าเจอกับน้องใหม่เชียงใหม่นะครับเชียงใหม่เองเนี่ยปัญหาคือกองหน้ายานิกโบลี่เริ่มยิงได้แต่ว่าการจูนกันกับซิโกโอเอสกูเดโลกับการเล่นกับทวินบุญสมบัติผมว่าดูยังไม่ค่อยเข้าขากันนะครับแล้วก็แนวรับเองก็ยังมีช่องว่างช่องโหว่พอสมควรเลยนะครับแม้จะยืนกันแน่นถึงหลัง5หลังมีเอฟสันปฏิซิโอเล่นกับทางศิริศักดิ์ไฟดงนะหรือใช้รณพีชัยคำดี อะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็ยังมีช่องให้เจาะอยู่เยอะทีเดียวผมว่าเกมนี้ปราการซึ่งมีตัวรุกริมเส้นที่จ้าดอย่างเดซิเกะซากาอิมีเจริญศักดิ์วงกรมีทางเอเลอันโดรนะครับมีตัวอย่างเบสนะครับ ชื่ออะไรพัสพล ที่เป็นตัวจริงมา2เกมติดนะครับผมจำนามสกุลไม่ได้น้องเพิ่งได้ลงเล่นมา2เกมบีชัยวัฒน์ศรีนาวงศ์น่าจะยังเจ็บอยู่นะครับก็มองว่าปราการมีโอกาสไม่แพ้ครับไม่เสมอก็3แต้มในบ้านนะครับคู่นี้ก็เลือกที่ปราการ สรุปว่าวันนี้ก็เชียร์ผมเลือก3ทีมนะฮะตามการวิเคราะห์เกมก็คือทางท่าเรือนะครับทางบุรีรัมย์แล้วก็สมุทรปราการนะฮะ เจอกันได้แบบนี้ทุกวันครับที่มีบอลไทยเตะนะครับที่เพจวงในไทยลีกแล้วก็ทาง LINE @go888 นะครับผมแมนโกศิลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ